ยังมีอะไรที่พวกเรายังไม่ได้เก็บอีกนะ
อืม
ช็อกโกแลตฟองดูอ่ะเจ๊ไม่ไปจริงเหรอ
เฮ้ย
ไหนอะ
ฉันเจอแล้ว
ไหนอะล็อต
ฉันเจอ
ไหนเจออะไร
อะไร
ของดีฉันเจอของดีฉันเจอของดี
เออ ฉันไม่เอาแล้ว
นี่นี่นี่ พวกนายลองลองมองขึ้นไปด้านบนดิ
อุ้ย
เออ
ฮึบ
อุ้ย
เห็นไหมไอ้ตรงที่มันเอ่อย้อยหัวลงมามันมีประตูอะไรแปลกๆอยู่ตรงเส้นเส้นเส้นที่สาม
เออใช่ ใช่เลย
เอาเพิ่งเห็นไปเลยขึ้นไปเลย
ไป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 ขึ้นกันขึ้นกันยูฮูยูฮู
เอาอีกแล้วเหรอย้อยอีกแล้วเหรอดูเกลียดการ
อ่า
ย้อย
ย้อยที่สุด
นี่คือเทคนิคการ
อันนี้ย้อยไม่เยอะอันนี้
อืม
ย้อยถ้านายจะเล่น Roblox นายต้องเรียนรู้เทคนิคการย้อยนะปาง ฉันคือเกลือยังไงล่ะเกลือคาราเมล marker
อุ้ยฉันชอบกินนะอร่อย
ไม่น่าล่ะมีเกล็ดสีขาวๆหมดเลยตอนแรก
ชะโมกมันต้องโดดไปไง
คิดว่ารังแคซะอีกนะ ได้มาแล้วครับผม
ขึ้นข้างบนแล้วย้อยลงมา
อ๋อหนูจะสามารถได้ไอตัวใสๆนี่ด้วยเปล่าอ่ะ
ได้ดิ นายก็กระโจนไปใส่มันเอออย่างนั้นถูกต้อง
ย่าตายเลย
แล้ว โอ้โฮ
ไม่มีอะไรแล้วหรอมั้งตรงนี้น่ะฉันขอ
เจ๊มันมี
เฮ้ย
ลองเช็คหน่อยนะ
จริงๆนะข้างหลังอ่ะ
อะไรนะปาง
ข้างหลังมันมีช็อกโกแลตฟองดูถาดเบ้อเริ่มเลยนะ
เฮ้ย
เออแล้วเราไม่มีทางที่จะกลับไปหามันได้หรอฉันว่า
เข้าได้ไหม
มานี้นี่
นะเราต้องไปเช็คช็อกโกแลตฟองดูหน่อยละ
เนี่ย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 ตรงข้างบนเนี่ยเห็นปะตรงข้างบนเนี่ยมันมีช็อกโกแลตฟองดูอยู่อ่ะ
ได้ได้ได้งั้นเราต้องขึ้นไปที่ช็อกโกแลตฟองดูไปดูกันแล้วทุกคน
ใช่เราต้องเข้าไป
go เอ๊ะ
ช็อกโกแลตฟอง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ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  เฮ้ย
อะไรเหรอ
มองเหลี่ยมมองเหลี่ยมมองเหลี่ยม
เหมือนเจ๊แป้งจะเจออะไรดีๆเข้าแล้วสินะ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันว่าตรงสไลด์มันมีอะไรแปลกๆอ่ะ
ล็อตนายเจอ
มีอีกเหรอ
นาย
อะไร
อะไรอะ
ทำไมอะ
ลองไปเช็คที่สไลด์หน่อยสิ ฉันเห็นเหมือนเป็นอะไรสีๆสักอย่างหนึ่งอะ
เฮ้ยจริงด้ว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 ยมันสไลด์มีของ
ตรงไหนอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
มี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 
ไหน
พวกนาย
เหมือนเค
อ่ะ
ต้องเช็คที่สไลด์ให้ดีๆอ่ะ
เหมือนเหมือนเป็น marker candy ที่มันแบบเหมือน แดงๆอ่ะแดงๆมันเออ
ตรงสไลด์
ยัง
เห็นหัว
ใช่ไหมอ่างั้นเดี๋ยว
ไงอ่ะ
ใช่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 
ฉันลอง ฉันลองฉันลองดูฉันลองดู แถวแถวสไลด์ candy
อะไร
ฉันเห็นประมาณตรงนี้นะโอ้นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันจิ๋วมาก
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จิ๋วจิ๋วมากโอ้โห นายต้องย้อยเทคนิคการย้อยอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อุ้ยเอ้า
นี่เลย
อ้าว
อุ้ย
จะเข้ามาแล้ว
เข้าไปแล้วเราต้องเออ
โอ
โอ้
้
เด้
โห อะไรวะเนี่ย
โอ้ถ้า
โอ้โอ้โอ้ย
เอ้า
อยากได้ candy นายต้อง
ฮ่
มัน obby ด้ว
ผ่าน
า
ย
ด่านน้ำเชื่อมมาซะก่อน
ใครจะ
มัน
กระจอก
รู้
obby ด้วย
ล่ะอ้าวโอ้ย
โอ้โห เดินเข้ามาห้ามขยับดุกดิก
ดุกดิกดุกดิกยุกยิกถูกใจ
หวานหวานมันมันอารมณ์เดียวกัน อู้
เฮ้ยชึบ
เฮ้ยเดินกลับดีกว่า
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ เท่ากับว่าที่นี่เนี่ยก็น่าจะครบหมดแล้วหรือเปล่านะ ฉันไม่เห็นว่าจะมี marker อะไรอีกต่อไปแล้วเอ๊ะแต่เดี๋ยวฉันยังเห็นเป็น
ยัง ยัง
Triple Scoop อยู่อ่ะ Triple Scoop Marker เขาบอกว่ามันจะอยู่ตรง Candy Land นี่แหละ Candy Land Bio
แล้วแล้วตรงอันเนี้ยตรงน้ำพุอะพวกนายไม่มากันเหรอ
ฉันกำลังจะลองโดนไปดูนะ
เฮ้ยมันยังไม่หมดทุกคน มันยังมีไอติมสามชั้นสกู๊ปอยู่อ่ะ
เจ๊แป้งตรงนี้มีอะไรให้กด
เขาบอกว่ามันอยู่ในพื้นที่ candy
ตรงนี้มีอะไรให้กดด้วยอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันลองไปนะ
ฉันพยายามหาความเด็ดจากน้ำพุช็อกโกแลตอยู่
ทุกคนเช็คที่น้ำพุหน่อย
ว้าว นั่งได้สบาย
เฮ้ย
เช็คแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ตูด
เดี๋ยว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 
อะไ
ฉัน
ฮะ
ร
ว่าพวกนายไม่เห็นสิ่งนี้แน่ มา
ไม่เห็น
อะไรอ่ะ
ตรงฉันมาตรงฉันด่วนเลยปางเห็นไหม
นะดี อะไรอ่ะ
แอบ
ฮึ
มองไปที่ตรง สีน้ำตาลกับสีเนื้อสิ ฉันเห็นมีอะไรตุ่มๆสามอันอยู่ตรงนั้น
ไหนอ่ะ
ฮะหนูไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ย ตรงเสาเลย นายมองลอดเข้าไปในเสาสิ
นายตาตาตานายทำมาจากอะไรอะทำไมเราไม่มองไม่เห็นเหมือนนายอะ
อ๋อเออว่ะ
ใช่
ตรงเสา
จริงด้วย
ไหมใช่ไหมพวกนายเห็นหรือยัง
ไหน
มันเป็นไอติมอ่ะ
ซูมออกมาสิซูม
มันเป็นไอติมอ่ะ
อยู่ตรงเสา
ทางขวาเนี่ยเสาขวาเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เอ๊
ไปเข้าเลย
อ๋อ
แสดงว่า
เข้าเลย
เราก็แค่เข้าไปตรงนั้น แต่ว่าเราต้องใช้เทคนิคการย้อยนะเนี่ย
อ๋อ
ย้อยอีกแล้วเหรอ
เราพร้อมที่จะย้อยมา
เราต้อง
ในนี้
นานแล้ว
ในนี้มันมีเห็ดเหรอ
ไม่ใช่ มันคือน่าจะ ฉันว่าเหมือนเป็นไอติมอะไอติมสามอันอะ
หนูว่าเห็ดนะ
นี่ไงปึ๊บปึ๊บ <laughs> ย้อย โอ้โห ต้องไปที่เดิมเลยจุ๊บแจง
เฮ้ยเรามาย้อยข้างบน
ที่เดิมเลย
ไม่เห็นถึงเลย
อ้าว
อืม
โอ้ยฉันตาย
อะจุยนี่ได้แล้ว ว้าว
อู
ฉันแอบซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานนี้มาเป็นร้อยร้อยๆปี
้
ไม่เคยมีใครได้กินฉันเลย
โอ้
กินเลยละกัน <laughs>
อุ้ย
ตุยเลย
น่ารักมากอ่ะ
อุ้ยฉันว่าอันนี้ตัวนี้น่ารักที่สุดเลยอะเนาะ
อืม
น่ารักที่สุด
น้องไอติม
อร่อย
ในบรรดา candy ที่เราหามา
อ้าว
อืม ฉันรักนาย
เราเจอปุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะกดแล้วมันดัง
ปุ่มอีกแล้วเหรอ
เออใช่มันดังตุ้งแล้วมันไม่รู้ตรงไหนมันตรงไหนมันเปิดอ่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
เนี่ยมาข้างบนเนี่ยมาข้าง
จริงปะเนี่ย
ไอ้ปุ่มสีขาวข้างบนใช่ไหม
บนเนี่ย ใช่ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบ
อ่าสี่เหลี่ยมอ่ะ
อาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะ
อาจจะมีซอก ก็เดี๋ยวเราทิ้งปริศนาตรงนี้ไว้ก่อนละกัน นี่ทุกคนรู้ไหม
อืม
จากการที่พวกเราลง Roblox Marker มาเนี่ย มีน้องๆหลายคนบอกว่าพวกเราลืมอะไรหลายอย่างมากๆเลย
ครับผม
วันนี้เนี่ยฉัน
ฮะ
ลืมอะไร
ก็เลยได้รวบรวมมานะ เพื่อที่จะไปเก็บตามคำขอของน้อง
โอเค
จัดไป
อะไรอ่ะ
ๆ เราออกมาจากดินแดน candy ก่อน และถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยลืมเก็บอะไรในดินแดน candy นะคะ ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเราได้เลย
อ่าครับ
เอาล่ะ มาเริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยน้องๆบอกว่าตอนที่พวกเราเนี่ยไปที่บ้านจำได้ไหม บ้านหลังนี้
อืม
หืม
เลย ที่มีคำว่า Hill Rock เนี่ย พวกเราเนี่ยลืมไปแจกไพ่ไงไพ่อูโน่อะ
ยังไงอ่ะ
มามามาตามฉันมา ซึ่งอันแรกเลยนะคะ เราอ่านคอมเมนต์น้องๆบอกว่า ให้พี่ๆเข้าไปในบ้านที่มีไพ่อูโน่ตรงนี้ครับผม
อ่า
ครับ
เอ๊ะมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นา มีสิครับ ก็แค่พิมพ์เข้าไปครับ เอาล่ะ เราต้องยืนอยู่ตรงสีแดงๆตรงพรมนี้นะคะ และจากนั้นเนี่ยเราต้องทำการแจกไพ่เพื่อทำการ battle กับเจ้า
แจกไงครับ
marker
แต่ยังไงอะ
แจกยังไงอะ
วิธีการก็ง่ายๆเลย ให้เราพิมพ์คำว่า play to wild card นะคะ แล้วก็ enter ปึ๊บ เอาล่ะแจกไพ่ละ งั้นฉันมาแล้ว อูโน่ ฉันจะแจกไพ่ให้กับนาย
เฮ้ย
ว้า
นี่ไงนี่ไงมัน้ขึ้นมาแล้วตรง
โอ
ว
นี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองพิมพ์ก่อน
ใครชนะเนี่ย
เฮ้ย
ฮึบ
นี่ใครชนะเนี่ย เอาฉันไปเลย ฉันไม่เล่นหรอกฉันเอาเลยแล้วกัน
เอาเลยละกัน <laughs>
<laughs> แจกไพ่เรียบร้อย
อ่าฉันก็คือหยิบเลย
หุยมันต้องมีการพิมพ์ด้วยนะเนี่ยแสดงว่าการหา marker นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเราเดินไปเอาหัวจุ่มเนี่ยต้องไขปริศนาด้วย ต่อไปต่อไป
ใช่
ทุกคนเห็นอันนี้ไหมที่เป็นไฟเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเราจะเจอกับ
อืม
marker ไฟถูกหรือเปล่า
ใช
ใช่
ใช่
่
และพวกนายรู้หรือเปล่าว่าตรงนี้เนี่ยมันมีประตูเล็กๆอยู่
อุ้ย
อุ้ย
เพิ่งเห็น
เออจริงด้วยอะ
เพิ่งสังเกตแฮะ
เฮ้ย
เอาเหรอ
เข้าไปในซอก เข้าไปในซอก
เข้าไงอ่ะ
ฮึบ
ยีเข้าไปย
นั่นดิ
ยี
ี
ยี
เข้ามาแล้ว
เข้าไง
เฮ้ย
ยี
นี่ไงมาแล
ไอเดียเจอ้แล้
ว
ว ฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ marker ไฟนะแล้วนายคือตัวอะไรอะ ฉันคือ อ้าว
อ้าวเจะหลุดออกไปทำไม
ไม่
ฟีนิกซ์ยังไงล่ะ
เฮ้ย ฟีนิกซ์เหรอ
โอ
นี่ทุกคนมันมีเอาไปเอา
้ฟีนิกซ์มาร์เกอร์
จุ๊บแจกโลกอะ
โอ้โห ฉันตาย
ตรงนี้เนี่ยเราต้อง obby เข้าไปเอาด้วย และดูเหมือนว่าจะมีแสงเลเซอร์ โอ้โห
อือหือ
โชคดีจริงๆ ที่ฉันเข้ามาใกล้เจ้าฟีนิกซ์นี้ได้ง่ายดายกว่าเดิม
อืม
โอ้โห
ในรูปกับตัวจริงที่ไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยในรูป
นี่มันฟีนิกซ์เหรอ
น่าสิ
เหมือนคนหัวร้อน
ไม่เห็นมีปากเลย
ในรูปคือ ในรูปคือ marker ต้นไม้ แต่จริงๆคือ marker ฟีนิกซ์
กำ
เฮ้ยทำไมเขาหลุดเป็นรูปนกอะที่มันเป็นปากแหลมๆอะ
ใช่เป็นปากแหลม
ใช่ไงก็มันคือฟีนิกซ์ไงล่ะ
ไม่เห็นเหมือน
มีตรงไหนบ้างอะเนี่ยแล้วต้นไม้ดกมาก
ได้ครับพี่
เยอะแยะตะแพะไก่
ๆดีครับผม
ชึบ
อืม
นี่ฉันจะรอดูตรงนี้นะ
มีตั้งหลายต้น
นี่ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ อืม
ไหนอะหายากนะ
ต้องมีสักต้นหนึ่งนะเออโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ ข้างใต้ล่างนี้อาจจะมี marker อยู่ข้างล่างก็ได้นะทุกคน
อ่ะลองลงแล้วกันเอออุ้ยอุ้ยเอา
มีเมื่อกี้เมื่อกี้เราลงไปได้ลงไปได้ลงไปได้
เอ้าแล้วพี่กิจกับพี่ไม้ไปไหนอะ
นั่นน่ะดิ
ตายไง
มันมีทางเดินล่องหนอยู่
ดงดงนี้เหรอ
ระวัง
ปึ๊บลงแล้วก็ เอ้ย จริงด้วยจริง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 
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยต้องค่อยๆเดินต้องค่อยๆเดินจุ๊บแจง
ว้าย
มันล่องหนอย่าเดินอย่าเดินเยอะ
เลย อย่าเข้ามาใกล้จ้า ตรงนี้นายอาจตกได้ แต่ฉันอยากได้อะฉันอยากได้ ขอสัมผัสแค่นิดเดียว
ขอด้วยได้ไหม
เฮ้ย marker อะไรเอ่ย
เก่งอ่ะเจ๊แป้งสุดยอด
ว้า วยาฮ
อุ้ยพี่กิตนายหา marker แห่งความลับตรงนั้นได้
ู
นายนี่สุดยอดเลย เพิ่งมาแค่ครั้งแรกเองนะเนี่ย
เก่งมากเก่งมาก
เราก็เดินมั่วๆ
แล้วมันเดินยังไง
เฮ้ยเพื่อนแล้วแล้ว marker เขียวๆบนต้นไม้นี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นเก็บแล้ว
นั่นคือ marker ใบไม้อะพวกเราเก็บไปแล้วล่ะ
อ๋อ
นายต้องเก็บเองนะ
marker
เออยากโว้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ทุกคน
ฮะ
อะไรเหรอ
ต้นไม้ต้นนี้
ทำไมเหรอ
ฉันเจอไหน
ประหลาดประหลาด
มันมีอะไรนี่
ทำไมอะมันมีอะไรเหรอ
มันมีอะไรสีชมพูสีชมพูโผล่ขึ้นมาด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
ฉันอยากได้อันนี้อะค่อยเอาก็ได้
เนี่ยดูตรงนี้ดิ
เฮ้ย
เออเออเออใช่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 
อะไรอ่ะ
ขอลองสัมผัสดูหน่อยสิเฮ้ยจะเฮ้ย
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
สบิสบิสบิ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอ้าว
ชีเมโจไต ชีเมโจไต
หล่น
นอนเหรอ
นี่มันคือโลกแห่งความตาลาย ผู้พัฒนาไม่ยอมใส่สีให้กับฉัน
โหตาลายจริง
และดูเหมือนว่าสีของฉันจะ error ฉันคือ
โอ้ย
marker ปริศนาที่กำลังเฝ้ารอคนมาแก้ไขอยู่
texture หาย
งั้นฉันแก้ไขให้นายเอง
ฉันเก็บก่อนละกัน
Missing texture marker
เย่
ฉันเอาหน้าถ่ายก่อนเลย
marker ที่ไม่มีสีสันและ texture
โอ้ฉันหาอย่างนานเลย
โห แล้วใครจะไปรู้ล่ะเนี่ย แต่ว่าขอบคุณน้องๆมากเลยนะที่ทำให้พวกเราหาเจ้าตัวนี้จนเจอ ไปกันต่อ
ใช่
ป้าป้าป้า
และอันต่อไป
เธอ
ทุกคนเห็นชั้นดินตรงนี้หรือเปล่ามันเป็น
เห็น
อืม
อ่ะฮะ
ชั้นดินที่ดูอุดมสมบูรณ์มากๆเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย มีตัวอะไรพยายามชอนไชอยู่ในชั้นดินนี้
อุ้ย
พี่ไม้เข้าไปเลยครับ
เหรอ
อี
อุ้ย
<laughs> นายเห็นหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้เนี่ยสีสันมันจะคล้ายๆกับดินเลย
marker ดิน
นั่นก็คือ marker ดินจ้า
โอ้โห
เนียนนะแกเด็ดเนียนมากเป็นดิน
เนียน
dirt
เหนียวสกปรก
สุด
dirt
<laughs> เดิน
ดิน
ๆเด้อนางเด้อ
เอาล่ะและนี่ก็คือ marker ที่พวกเราหาไม่เจอ ยังมีอีกตั้งเยอะนะเนาะ แต่ว่าฉันเนี่ยจะพาพวกนายไปโซนเก่าฝั่งนู้นละกัน
ใช่
นี่จำได้ไหมว่าเรามี
ฮะ
marker อยู่ตัวนึงเนี่ยที่อยู่ในถ้ำที่เราเก็บไม่ได้อะ
ใช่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 
อ่าใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่ตามมาตามมา
ได้
ฉันเนี่ยพยายามหามาหลายรอบมากเลยว่า marker ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร จนวันหนึ่งน้องๆได้พิมพ์มาบอกฉันว่า มันมีวิธีนะครับพี่ วิธีการก็ไม่ยากเลย
เอ้ย วิธีไหน
พี่เห็นสะพานตรงนี้หรือเปล่าครับ สะพานสองอันน่ะ ให้เราปีนขึ้นไปครับ
อ๋อ
ตึบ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  ตึบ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  และพอเราขึ้นเอ้ยตึบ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 
ไปกันก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพวกนายต้องคาไว้ที่สะพาน
อ๋อเนาะ
แล้วก็กระโดดจึ๊บ จึ๊บ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพอเราขยับไปมาจะมีช่องอะไรแปลกๆอยู่ฝั่งทางฝั่งซ้ายมือของเรา ให้เรากระโดดแล้วก็เอาหน้าไถจึ๊บ
เฮ้ย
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 อ๋อ
นี่แหละคือช่องว่างระหว่างการวาร์ปและเราก็จะได้
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเจ้าตัวนี้เลย
ivory
เฮ้
งาช้าง
ฉันน่ะ
เจ้าตัวงาช้างน้อย
ฉันนึกว่าจะไม่ได้กลับมาตรงนี้อีกแล้ว
ฉันก็ไม่อยากกลับมาเหมือนกันตรงเนี้ย
แล้วมันจะ ทำไมไอ้บันไดเนี่ย
<laughs>
ฉันขึ้นไม่ได้
โอ้ ยากมาก แล้วเราก็ย้อยลงไปเอาอันข้างล่างได้ด้วยนะเนี่ย ถ้าเกิดเราขึ้นมาเอาบนนี่เนี่ย
ถูกต้อง นี่ก็คือปริศนาของเจ้า
ถูกต้องเลยครับ
marker งาช้างนะคร
ใช่ครับ
ับ
ว้าว
Okay. อ้าว
เป็น map ที่มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ
รอจุ๊บแจงก่อนรอจุ๊บแจง แต่นี่เนี่ยยังไม่ใช่ marker ที่กวนโอ๊ยที่สุด พวกนายอยากรู้ไหมว่าตัวไหนที่กวนโอ๊ยที่สุดอ่ะที่ฉันรู้สึก
ตัวไหน
ตรงไหนอะ
นี่ พวกนายเคยบริจาคเงินหรือเปล่า
เฮ้ย
เคย
และนายเคยบริจาคเงินใน Roblox ไหม
ไม่นะ
ไม่เคยอะ
ไม่เคย
งั้นพวกนายลองกดไปที่บริจาคเงินใน Roblox แล้วดูที่มุมซ้ายมือของนายสิ
เอิมตัวอะไรนี่
ตรงไหน
What?
ไหนอะ
เห็นไหมซ้ายมือล่างนะ โอ้ย ตัวนี้กวนโอ๊ยมาก
แล้ว แล้ว
อ๋อ
นี่ก็คือเจ้า
บริจาคสิบบาท
marker greedy marker หน้าเงิน
กดตรงไหน
ปุ่มข้างล่างไง
อยู่ในอยู่ในช่องสีฟ้าเลยพี่ คำว่า โดเนต อยู่ข้างล่างเล็ก ๆ เลย
อ๋อสิบ Robux
คือถ้ากดที่ donate เนี่ยก็คงไม่ได้อันนี้สินักสล็อตใช่แล้วล่ะ
ไหนอะ ฉัน donate สิบ Robux แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
ไม่มันอยู่ข้าง
เราโดนเนี่ย
ๆห้าร้อยใช่ไหม?
นายไม่จำเป็นต้อง donate นายดูข้างๆอ่ะ ตัวเล็กๆซ้าย
คำว่า ห้าร้อยอะ
อ๋
มือล่างมันจะมีตัวจิ๋ว
โอ้โ
อ
โอ้โหเพื่อนแล้วเราเรา
ฮ
donate ไปตั้งสิบ Robux
เราก็ donate สิบ Robux ไปแล้วอะ
เฮ้ยแต่ donate ก็ดีนะ เขาจะได้เพิ่มให้พวกเราเนี่ยได้เล่นอีกเยอะเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
งั้นฉัน donate ไปเลย
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
ดินตรงนี้มัน
ไม่
ยี่สิบห้า Robux
มันมีของ
ใช่ ๆ ๆ ๆ หนูก็เห็น
อุ้ย
อ้าว มันเข้าไปได้นี่
marker ตัวผอม
อะไรหรอ
ตรงนี้ดินดินตรงนี้แป้ง
นี่นี่พวกนายเจออะไรกันอะ
ฉันเข้าไปได้แล้วอุ๊ย
เนี่ย ๆ ๆ
นี่นี่เห็นไหม
Skinny Marker
มา
มันจะมี marker ตัวไหนที่มันผอมเซียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ต้อง
ไหนฉันขอดูบ้าง
จริง
ต้องหันข้างเข้าหันข้างเข้า
เอ๊ะ อือหือ ต้องลำบากด้วยนะ ลำบากลำบนก็น่ารักดี
โอเคอันนี้กูเข้าไม่ได้
โอ้โห
<laughs>
ผอมไปล่ะ นี่นี่ marker หรือตะเกียบก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นตะเกียบมากกว่าเหมือนหลอดดูดน้ำ
สุดยอดอะ
จุ๊บ
โอ้
ได้แล้วครับ skinny marker จริงๆเนี่ยเราน่าจะเช็คตามพวกชั้นหิน แล้วก็พวกตามฉากต่างๆนะ เราก็จะได้เห็นว่ามันมีอะไรที่มันโปร่งแสงอยู่เนาะแบบเนี้ย ถ้าดูอย่างนี้ก็เห็นเลย
ใช่ ๆ
แล้วแล้วตรงนี้คืออะไรอะเพื่อน invert อะไรเนี่ย
ฮะ
Invert หรอ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย เห็นน้องๆบอกว่าถ้าเราเจอตัวหนังสือเนี่ย ให้เราลองเอาไปใส่ในห้องดูดีไหม ห้องที่มีสัญลักษณ์อะ
ห้องอะไรอะ
อ๋อที่พิมพ์รหัสเหรอ
เอาไปดิ
ใช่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 เราไปพิมพ์คำว่า
ปะปะปะ
invert ในนั้นดู ไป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  จุ๊บจุ๊บ
invert
เย้
อุ๊ย
พวกนายมาอีกแล้วเหรอ ครั้งที่แล้วยังไม่สาสมใจอีกแล้วไงกับ obby สุดยากอะ ไม่หรอกนะ
ไม่เอาอะ
อืม
ฉันจะลองใส่คำว่า invert ลงไป I N แล้วก็ V E R T กด
อุ้ย
enter ปึ๊บ
อุ้ย
เฮ้ย รหัสถูกต้อง
เฮ้ย
Evil
อุ้ย
อุ้ย
Marker
โอ
อุ้ย
อีวิล
้
ตรงนี้
นี่มันมี
marker ชั่วร้าย
marker <laughs> ฉันคือ marker marker อะไรอะ marker แห่งความชั่วร้าย ฉันจะทำลายหนังหมูในข้าวขาหมูของนาย
ไม่ ชั่วจริง อันนี้มันชั่วจริง
เอ้ย โทษทีสั่งสั่งไม่กินหนังอยู่แล้ว
ใจร้ายมากเลยโคตรชั่วมาก
นี่แน่
ชั่วโคตร
ใครไม่กินหนังหมูนี่ก็คือ marker ตัวนี้ทำอะไรนายไม่ได้
ฉันกินเนื้อล้วน
Evil marker เยี่ยม
วู้ฮู้
และต่อไป marker ที่น่าสนใจมากๆเลย ทุกคนรู้จักตัว
หืม
marker ที่แบบว่าอะไรเอ่ยหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยมีระดับความยากมากๆเลยนะคะ
อืม
วิธีการเอาของมันเนี่ยก็คือเราจะต้องพิมพ์สัญลักษณ์หัวกะโหลกนี้ในแชท อ่ะลองพิมพ์ดู
อ่า
ฮะ
ปึ๊บก๊อปปี้หัวกะโหลกนี้แล้วก็
ฮะ
อุ้ย
กดลงไป
อ้าว
จึ๊บ
อู้ได้เลย
เท่านี้เนี่ยนายก็จะได้แล้ว
อุ้ย
What?
นี่ก็คือสัญลักษณ์ฟอกอเกอร์
ได้เฉย
เอ้า
ดูดิพวกเราพิมพ์พร้อมกันแล้วดูน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนมีคนแปลกประหลาดคนนึง
มีคนเพย์วายการ์ดอยู่เลย
ไฟเพทูไวการ์ด
แป๊บหนึ่ง หนูกำลัง
และคนนั้นก็คือคนที่ก๊อปปี้แล้วไม่ยอมก๊อปปี้หัวกะโหลกไงไงล่ะ
<laughs>
อ้อ ได้แล้ว
เย้
เฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้อะไรอ่ะ
พวกนายรู้จัก marker อารมณ์ดีป่ะ
marker อารมณ์
ฮะ
เฮ้ย
ดี
เฮ้ย
นายต้องพิมพ์
marker อะไร marker funny เหรอ
ไม่นายต้องพิมพ์ slash e แล้วก็ laugh ที่แปลว่าหัวเราะ
Slash แล้ว
และ
โอเค
ก็ลาอึ๊บ
อีแล้วก็ลา
อุ๊ย
นี่
อุ้ย
แบบนี้
ตกใจ
ฮึบอุ้ยทำไมมันโผล่มาแบบอลังการเสียงแบบตึงตังเลยอะ
เสียงอย่างดัง
อุ้ย
ถ้าพวกนายเข้ามาในนี้แล้วต้องหัวเราะตามฉัน
ไม่หัวเราะ
ออกไงดีกว่า
อะฮิ
เลย
อุ้ย
อะฮิอะฮิฮายะฮายะฮายะ
ตกใจอะ
ทำไมต้องห้อยยาด้วยนะ
ได้แล้วครับแคสโซ
อุ้ยยู
marker marker อารมณ์ดียิ้มแฉ่งสุดๆเลยเจ้าแมว
โอ้โฮ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย น่ารัก
อ้าว
น่ารักนะนี่
อ้าว restart character
น่ารักน่ารักน่ารักแล้วแล้วเราออกไงอะสงสัยจะต้อง warp
ฮู้
ฟิว
อิว
มาต่อกันที่อันต่อไป เรากลับมาที่ความร้อนระอุในดาวอังคารอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันมีตัวอัปเดตใหม่นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็น
อ้าว
ชึบ
อืม
อ้าว
จะซ้าย
อ้าว
ไงอ่ะ
ตรงนั้น หรือว่าจะขวาตรงนี้ ไม่ถูกต้องเลย มันอยู่ตรงชั้นหินที่ใหญ่โตและสูงกว้าง อันนี้แหละ นี่ทุกคนเห็นเปล่าเห็นเปล่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ต้องปีนขึ้นไป
ไอเขาหิน
อยู่ไง
แล้วต้องบอ
เหรอ
เนี่ยเหรอ
กว่าบนชั้นหินบนสุดเนี่ยมันจะมีของด้วยนะ
เหมือนเคยพยายามปีนขึ้นไปแต่ไม่ถึง
พวกเราต้องพยายามที่จะปีนไต่เข้าไป แต่บอกเลยนะว่าไม่ได้ไต่แบบง่ายๆ
โอ้โฮ
มันต้องมีจังหวะย้อย
จังหวะย้อยอีกแล้วอะ
ย้อยอีกแล้ว
หนูอย่างเกลียดเลย
จึ๊บโอ๊ยอื้อหือ
โอ้
โอ้ย
ไม่นะ
เราจะปีนยังไงให้มันขึ้นไปได้กันล่ะเนี่ยนายต้อง
อ๋อ
เอาเลย
ใช้ความพยายามอย่างสุดซึ้งเลยล่ะที่จะเข้าไปได้อะ
เออ
มันเกิดจังจังหวะย้อยมันเกิดจังหวะ
อ่ะ
ย้อย
เอ้า ย้อยล่วงเฉยเลย
แบบนี้
โอ๊ย
ทีนึง
โอ้ยฉันเกลียดมันฉันเกลียด
จากนั้น เราต้องค่อยๆโอ้ยโหยากอ่ะ อันนี้ยากนะเนี่ยดูดิตรงนั้น
ใครเป็นคนคิดจังหวะย้อย หนูขอถามหน่อยเถอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอึ๊บ
แล้วมันเล่นบ่อยด้วยนะ
ฮึบฮึบเรากระโดดตามเพื่อนได้ไหมพี่ไม้กระโดดหัวฉันได้เปล่า
มันมันเหยียบไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้แฮะ
ไม่ได้อย่าไม่ได้
โอ้ยเราใกล้จะถึงจุดแล้วนะนั่นน่ะแต่ว่าโอ้ยพี่กิตนายสุดยอด
อุ้ย
เกือบแล้ว
มีวูบมีวูบมีวูบ
นี่เมื่อกี้นายสุดยอดเลยเฮ้ยเจ้าเบยเจ้าเบยเจ้าเบย
โอ๊
มันถึงด้วยเหรอ
ย
ค่อยๆ
เกิด
โอ้ยเอาล่วงเอาเอา
ค่อยๆ พี่พี่ไหมโอ้ยนายลื่นน่ะอึ๊บ
เอาขึ้นมาแล้วเอาเอาเอา
เอาพี่กิตทุกคนเห็นป้าพี่กิตหายไปแล้ว
เอาขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยพี่กิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาเร็ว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 กูดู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 
เฮ้ยจ๊บ
โอ้
แล้วมันจะข้ามไปยังไงวะ
ว้า
มันยาก
ย้อยพี่ย้อยย้อย
มันยากมาก
อ่า
เราจำเป็นต้องเอาตัวนี้ไหม
ไม่เอาฉันไม่เอา
เอาเอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ้า
แรงเวอร์
ไม่จะตกลงมา
อ่า
โอ้ย
นิ้วแฉะ
คีย์บอร์ดจะพัง
โอ้ ย แค่คุณได้ครั้งหนึ่งคุณก็จะได้อีกต่อไปเรื่อย
ไม่อะ
ไม่อย่ามาขิง
ฉันเหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
ไปไปไปเฮ้ย
อ้า
โอ้พี่ไม้
โอ้ย
ขอร้องล่ะ
โถแป้ง
ขอร้องล่ะเพื่อน
เฮ้ยได้ละเว้ย
มันต้องโดดออกเหรอ
เริ่มง่ายว่ะเอ้ย
ๆต้องโดดออกย้อยไปไหน
เนบิวล่า
เฮ้ยจะเฮ้ยได้
มัว
โอ้
แล้วได้
มัวอ่ะอ่ะอ่ะ
ย
แล้วโอ้โหตัวนี้สวยมากอ่ะ
เออนายเอาเลยฉันไม่
ไม่
ฉันคือดาวอันใหม่
อยากได้
<chuckles>
นี่คือดาวที่มนุษย์ยังไม่ค้นพบ
ฉันไม่เอา
และบอกเลยว่าที่นายขึ้นมาถึงทุกวันนี้ นายมีความสามารถมากนะจ๊ะ ดูเกรดประกายไปสิพี่ไม้นี่คือความสำเร็จที่พวกเราได้
ใช่
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ ย
โอ้ ดูสิมันสีม่วงสวยงาม
โอ้ไถไถไถ
ไปยังไงอะพี่กิต
เหมือนกับว่าเราอยู่กลางดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวศุกร์เอาล่ะเก็บละกันเนบิรา จักรวาลแห่งเนบิรา
ฟัง อยู่นี่ ฮึบ
จิ๊บ
โอ้โห
นี่พวกนายขึ้นมาด
โอ้ ยี
ฉันรอนานแล้วนะฉันรอนานแล้วนะ
ไม่กล้าเดิน
นายไปเลย
เอ้ย
<laughs>
มัน
ฉันไม่เอาก็ได้
มันยังไงต่อเนี่ยตรงเนี้ย
นายต้องย้อยไปอย่างตรงนั้นน่ะ
แล้วไงต่ออ้า
แล้วก็ต้องย้อยไปอีกทางนึง
เนี่ย นี่ชาโม่ดูนะฟืบต้องกระโดดไปนะต้องโดดไปนะ
อ่า
ฮึดเนี่ยต้องโดดตรงเนี้ยเออนะ
อืม
โอ้ย
ง่ายจะตายโถทำเอ้ยปัง
อ้าว
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงแล้วกระโดดกระโดดเฉียง
ปังโดยโดยที่นึงเออจะถึงแล้ว
กระโดดเฉียง ฮึบ
เออ
ไอ้ปังปังค่อยๆปังค่อยๆทีละนิด
<laughs> ปังค่อยๆหมุน <laughs> เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปังขึ้นมา
เฮ้ยเออปังสุดยอด
โอ้ ย
ใจเย็นปัง
โอ้โอ้โอ้เนบิวล่า
สวยไหมสวยไหม
โอ้โหสวยที่สุดอืมขอยีหน้าสักนิดนึง
ยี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 
เอ้ยหนูจะบอกว่าวิธีการโดดแบบมุมบุคคลที่หนึ่งอะง่ายกว่า
ต้องถูกต้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ทำไม่ได้ เพราะว่า ลูกกิ้งผมพัง
งั้นผมโดดบุคคลที่สามง่ายกว่า
ไม่ได้โดดบุคคลที่หนึ่งกันนะฉันโดดบุคคลทั่วไป
ถ้าโดดบุคคล
พี่
คน
ปกติ
แจงลอง
ที่สามคนที่
ลอง
โอ้ยฉัน
สาม
บุคคลทั่วไป
บุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สามฉันทำมาหมดแล้วฉันโดดไม่ได้จริงๆนายเอาพวกนายเอากันไปเลยฉันไม่เอาฉันเกลียด
เนี่ย
โดด
มัน
โดดแบบนิติบุคคลได้ไหม
เนี่ยดูปางเนี่ยโอ๊ยปางพยายามจะโชว์พาว
ไม่ไม่ไม่หนูทำให้ดูหนูทำได้แล้วเนี่ยอดี
ง่ายง่ายง่าย นี่
นี่ไง
โอ้
ว้าเห็นปะ
ทำ ฉันโชว์พาวให้จุ๊บแจงได้ดูอ่ะ
โชว์พาวโชว์พาว
พี่แป้งเห็นปะ โดดแบบบุคคลที่หนึ่งอะง่ายอ้าวตกแรงดีๆล่ะ
อืมไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพวกนายเอาไปเลยฉันไม่เอาละ
คนที่สามง่ายกว่า คนที่แปดก็ได้อะ
ที่สามง่ายกว่าย้อย
ถือว่าบุคคลที่หนึ่งง่ายกว่ามันแบบว้าไถหน้าใส่ไถหน้าใส่
มีไหมมีไหมที่นี่มีไหม
และอันต่อไปเราจะหา marker แบบสี่ชั้นกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรับ
อ่า
quest จากเจ้าสีม่วงๆนั้นก่อนนะ และจากนั้นเราก็มาหา marker ตัวแรกก็คือสีเหลืองหาที่บ้านหิมะ
โอเค
นี
เอ้ามันหายไปไหนอ่ะ
่
โอ้
เราเอาหน้าชนเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการเก็บเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
และต่อไปเราจะไปหาสีอะไรต่อดีน
ได้เลย
สีแดงไหมสีแดง
ะ สีขาวไปหาสีขาวดีกว่า สีขาว
อืม
โอเค
เนี่ยก็จะอยู่แถวแถวตรงนั้นทุกคนเห็นเปล่านี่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 ที่มันนอนอยู่
อ๋
นี่เล
อ้าว
อ
ยจึ๊บ
อืม
และต่อไปเราจะไปหาสีแดงกัน ซึ่งสีแดงเนี่ยจะอยู่แถวแถวตู้เซฟ ทุกคนเห็นตู้เซฟตรงนั้นไหมนี่นี่นะตรงนั้น
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เห็นเห็นเห็น
นี่คือตู้เซฟจริงเหรอนี่
ใช่เข้าไปในตู้เซฟเลย
นี่ไง
ผ่านทางด้านหลังตรงนี้ และเราจะเห็นว่ามี marker สีแดงนอนอาบแดดอยู่ปรึ้ง
โอ
อ๋อ
้
เย้ ได้กันมาแล้วใช่ไหมพวกนายได้ยัง
ใช่แล้ว
ได้แล้ว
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 โอเค และอันสุดท้ายนะครับผม เราจะไปหาสีเขียวกัน ซึ่งสีเขียวเนี่ยอ่ะโอ้เราเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย
คุณเอาผมมาทำไม
ต้องโดดข้ามต้องโดดข้าม
เราจะไปหาสีเขียวแถวแถวป่าพงไพร
ผมก็
ทุกคนลองสังเกตดูซิว่ามีสีเขียวอยู่ที่ไหนบ้าง เอะเห็นเขาว่ามันจะแอบ
อืม ว่าไง
มหาพง
ซ่อนตัวอยู่แถว
อุ้ยได้ไงได้ไง
ไพร
แถวเฮ้ยนี่ไง
บนต้นไม้
ตรงเถาวัลย์ตรงเถาวัลย์ค่อยๆปีนเข้าไปนะตึ๊บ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 
เจอแล้ว
มหาพงไพรจูล่า
โอ้ย
นี่
เอา
เออ สราม
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ไกลมากไอ้โฉ
ภาพ
ทำไมทำไมคุณไม่ไม่ขึ้นภูเขาก่อนนะ
ไม่ได้
นั่นดิ
เอา
มาแล้ว
เอา
ตีนูตัน
เอ้ามันหายไปอ่ะ
ได้แล้ว
อึ๊บ
มันหายไปแล้วเก็บแล้ว
อ้าวลืมโดด
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจึ๊บ
เอา
มันไม่ขึ้นมาได้นะมันหายไปเลย
ขึ้นทางนี้ ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
อืม
นี
เพื่อนว่าหายไปต้องกลับไปคุยอีกรอบอะ
่ อึ๊บ เย้ได้มาแล้วสำหรับสีเขียวเสร็จ
ได้แล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนี่ยเราก็แค่กลับไปหา เอ็น พี ซี ตัวเดิมมาดูสิว่าเราจะได้ marker แบบไหนไป
เรียบร้อย
แล้วก็สีน้ำเงิน
ดูมันดิมันต่อ
อะไรอะ
เฮ้ย
กันเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อกัน
มันต่อ
เดี๋ยว
เป็น
เฮ้ย
กันอ่ะ
ใบหยกเลย
โคตรเท่
เย้และแล้วพวกนายก็หาพี่น้องของฉันจนเจอขอบพระคุณมากเลยนะ
ยาฮู
ฉันขอ marker พวกนายเถอะนะ
marker stack
ต้อง
ต้องคุย
ที่คุยกับมันอ่ะแล้ว
แหงนลงแหงนลง
ได้แล้วได้แล้ว
ที่
เย้
Stack
ได้แล้วครับผม
เย้
marker
marker แซก โห ตัวนี้แป้งว่าน่ารักมากเลยนะเนี่ย เหมือนเป็นการผสมผสานกันน่ะเนาะ
โอ้ย
ใช่
เย้
วู้วู้วู้วู
ยูฮู
้
ยี่
อุ้ยถ้าเราเข้าไปดูในแกลเลอรี่เนี่ยมันน่าจะ
โอเค
ติ๊กไปหลายอันแล้วนะเจ๊แป้ง
ใช่ โอเคค่ะ งั้นสำหรับครั้งนี้เนี่ยเราขอปิดจบเพียงเท่านี้ก่อน รู้สึกว่าการเดินทางหา marker ของเรานะคะ ยังเหลืออีกประมาณ สามสิบ กว่าชิ้นนะ และแป้ง
ใช่
ครับผม
บอกเลยนะว่าแต่ละชิ้นเนี่ย พี่แป้งจะไปหามาให้ได้เลยนะคะ เหมือนว่าจะมีอันที่ยากๆอีกหนึ่งอันด้วยที่เราจะต้องมาหากัน เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ
อ่ะ
ใครชอบ marker เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
วู
ย
้
เจอกันเจอกัน อืม ครั้งหน้าเรามาหาให้ครบกันเลยดีกว่าเนาะทุกคน
โอ้โห
ไปเลย
เย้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 เย
หวังว่าเขาจะไม่อัปเดตนะ
้